วันนี้ก็คือเล่นเสียไปเยอะมากนะทุกคนแบบประมาณ พันสองพันได้เลยอะจนพี่ที่รู้จักอะเขาบอกว่าให้ลองเล่นเว็บนี้ดู ให้เวลากดห้านาที ถ้าไม่แตกหรือว่าไม่กำไรอะให้ไปเอาทุนคืนที่เขาได้เลย แล้วก็เออลองดูเนาะเพราะว่า ถึงเราไม่แตกเราก็ยังได้ทุนคืนไงจากพี่เขาแต่ถ้า แบบว่าเราไปเล่นเว็บอื่นนะเราไม่แตกคือเราก็ <laughs> จะเสียไปเลยนะ เสียไปประมาณสองพันกว่าๆได้วันเนี้ยเออเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นเว็บนี้จะได้คืนหรือเปล่านะ พี่เขาการันตีมาให้เลยว่ามันแจกดีนะไม่ แบบโดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นยูทใหม่นะจะแบบแตกดีมาก เออ เราก็มาลองกันทุนเราเข้ามาที่สามร้อยกว่าบาทนะทุกคนก็มาดูกันนะว่าเราจะ ได้เงินคืนจากพี่เราไหม <laughs> เพราะกะไว้แล้วว่าน่าจะโดนนะ เพราะว่า เสียมาทั้งวันแล้วอะวันเนี้ยคือแบบเล่นเว็บไหนก็คือไม่ขึ้นเลย อืมเดี๋ยวถ้าแตกเดี๋ยวจะแบบแปะลิงก์เว็บไว้ให้ด้วยนะ อ่ะหมุนไปตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วก็ยังไม่แตกนะ แต่ก็กำไรอยู่นะทุกคน แต่ก็ ยังไม่พอใจนะ เพราะว่าเราเสียไปเยอะ ประมาณสองพันอะ สองพันเฮ้ย เดี๋ยว กดย้อนได้ปะเมื่อกี้อะไรอะมัวแต่ขยี้ตาอยู่ ตัวแดงอะตัวอักษรจีนสีแดงสองพันป่ะสองพันหนึ่งร้อยป่ะ สองพันหนึ่งร้อยบวกกับที่มีอยู่อีกหนึ่งพัน สามพันทุกคนได้คืนแล้ว เฮ้ยทุกคนเราไม่ได้เงินคืนจากพี่เราแล้วอะสามร้อยเพราะว่าเราแตกจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เว็บนี้ใครอยากลองไปลองได้นะ คือส่วนตัวเล่นแล้วมันแตกตามในคลิปเลย ก็พี่ๆคนใหม่อยากลองก็ไปลองได้นะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ เฮ้ยทุกคนแบบโอ้โหเล่นมาทั้งวันไม่ได้คืนที่เว็บนี้ พระเจ้า เว็บนี้ไม่ต้องเล่นเยอะก็แตกว่ะเฮ้ย ได้เป็นเว็บประจำอีกหนึ่งเว็บ เดี๋ยวคลิปหน้ามากับเว็บอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวโลภแล้วก็อดใจไม่ไหวเล่นหมดอีกได้ทุนคืนแล้วค่ะทุกคนไปแล้ว